เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมา คณะสงฆ์วัดพระธรรมกาย พร้อมด้วยอุบาสก อุบาสิกา และเจ้าหน้าที่วัดพระธรรมกาย ได้ร่วมพิธีรับร่าง พระเดชพระคุณพระสุธรรมญาณวิเทศ อดีตรองประธานสหภาพพระธรรมทูตไทยในโอเชียเนีย อดีตประธานภาคพื้นโอเชียเนีย อดีตประธานสภาองค์กรพุทธแห่งสหพันธรัฐออสเตรเลีย อดีตรองประธานสหภาพพระธรรมทูตไทยในโอเชียเนีย อดีตผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพระธรรมกาย อดีตประธานอำนวยการสถาบันวิจัยนานาชาติธรรมชัยหรือดีรี่ อดีตที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ The Peace Club of University of Otago ณ บริเวณถนนหน้าแก้วห้องแก้วสารพัดนึก สภาธรรมกายสากลวัดพระธรรมกาย โดยคณะพระภิกษุสงฆ์นะครับได้ตั้งริ้วขบวนเกียรติยศ จากนั้นนะครับได้มีการอัญเชิญร่างของพระเดชพระคุณพระสุธรรมญาณวิเทศ เคลื่อนเข้าสู่ศูนย์กลางพิธีณห้องแก้วสารพัดนึก สภาธรรมกายสากลวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานี บรรยากาศเมื่อวานนี้นะครับก็เต็มไปด้วยความสงบเสงี่ยมและสง่างาม ภาคค่ำนะครับเป็นพิธีสวดพระพิธรรมบำเพ็ญกุศลอุทิศถวายแด่พระเดชพระคุณพระสุธรรมญาณวิเทศ โดยได้รับความเมตตาจากท่านประธานสงฆ์ครับ คือพระเดชพระคุณพระพรหมวชิรปัญญาจารย์ ราชบัณฑิตเจ้าวาดวัดราชโอรสาราม ราชวรวิหารกรุงเทพมหานคร พร้อมด้วยคณะท่านเจ้าภาพ ตั้งแต่คุณไพศาลทวีชัยถาวรนะครับ จุดเทียนธูปบูชาพระพุทธ คุณสวนีหิรัญยสิริ จุดเทียนธูปบูชาพระธรรม คุณสุรชัยจิตเพียรค้า จุดไฟหอมสการะ คุณวรพจน์ทวีชัยถาวร ได้วางพวงมาลัยบูชาแด่พระเดชพระคุณพระสุธรรมญาณวิเทศ พร้อมด้วยคุณนวิยาอิสรังกุลณอยุธยาครับ ได้ถวายพวงมาลัยเชิดชูเกียรติแด่พระเดชพระคุณพระสุธรรมญาณวิเทศ จากนั้นนะครับพระคุณเจ้าก็ได้สวดพระอภิธรรม และในภาพนะครับพระเดชพระคุณพระพรหมวชิรปัญญาจารย์ได้ทอดผ้าบังสุกุลที่ด้านหน้าอาสน์ ตามด้วยคณะท่านเจ้าภาพผู้มีบุญนะครับได้ทอดผ้าบังสุกุลตามลำดับ สำหรับพิธีกรรมงานบุญเมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานะครับคณะท่านเจ้าภาพทุกท่านก็ได้ตั้งใจสั่งสมบุญที่เกิดขึ้นจากปฏิทานามัย บุญที่สำเร็จจากการอุทิศบุญกุศล ถวายแด่พระเดชพระคุณพระสุธรรมญาณวิเทศ นอกจากนี้นะครับหลวงพ่อทัตตชีโวคุณครูไม่เล็กก็ได้ให้ความเมตตามาร่วมงานในครั้งนี้ด้วย สำหรับพิธีสวดพระอภิธรรมทางวัดพระธรรมกายจะได้จัดสวดพระอภิธรรม พระเดชพระคุณพระสุธรรมญาณวิเทศทุกวัน ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันเสาร์ที่ สามสิบ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องแก้วสารพัดนึก สภาธรรมกายสากลวัดพระธรรมกาย ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาตามเวลาประเทศไทย และจะงดพิธีสวดพระอภิธรรมหนึ่งวัน คือในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม และคุณผู้ชมนะครับจากทั่วทุกมุมโลกสามารถเข้าร่วมพิธีสวดพระอภิธรรมบำเพ็ญกุศลได้ผ่านระบบออนไลน์โดยเข้าไปที่ลิงก์ zoom ศูนย์เจ็ดสอง ดอท คอม สแลช โอ ซี เอ็น สแลช แปด Meeting ไอ ดี นะครับ เก้าหกหนึ่ง เจ็ดสามสามเก้า สี่แปดหนึ่งเจ็ด Passcode ศูนย์เจ็ดสอง ครับ